โนวัคก็คงจะอัดอั้นนะครับว่าแดดออกไม่ทั่วฟ้า หากเขาโดนห้ามเล่นเพราะเรื่องวัคซีนแม้เป็นมือหนึ่ง สมัยนั้นก็เข้าใจได้ แต่ทำไมคนที่โดบยาอย่างซินเนอร์ที่มีหลักฐานว่าโดบสารต้องห้ามอย่างชัดเจนกลับรอด หรือนักเทนนิสมือสองของโลกสเวเทคโดนแบนแค่หนึ่งเดือนก็กลับมาลงสนามได้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขามาจากชาติเล็กๆ ที่ถูกทำร้ายด้วยสงคราม และเพราะความที่เขากล้าท้าทายคนใหญ่ใจเล็ก ใช่หรือไม่ เรื่องนี้ในวงการเทนนิสเนี่ยพูดถึงอิทธิพลที่น่ากลัวของอเมริกาจำได้ไหมฮะ ช่วงที่รัสเซียบุกยูเครน ซึ่งยูเครนก็อยู่ฝั่งของอังกฤษและก็อเมริกา อเมริกาก็ได้สั่งยึดเงินของเหล่าคนรวยรัสเซียทั้งในอังกฤษและก็ยุโรป แล้วก็ใช้กำลังภายในกดดันให้โรมันอับราโมวิช ชาวรัสเซียนที่เป็นเจ้าของทีมสิงห์บลูเชลซี ต้องขายทีมให้กลุ่มนักธุรกิจอเมริกา วงในเทนนิสแห่งยุโรปบอกต่อว่ามาเรียชาราโพวานางฟ้าสาวจากรัสเซียก็โดนการเมืองเหมือนกัน เพราะว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ย นักเทนนิสอเมริกันมีแววจะรุ่ง หากมาเรียร่วงถนนสู่เส้นชัยของชาติใหญ่ตะวันตกก็จะง่ายขึ้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ยาที่ชาราโปวาใช้มาตลอดก่อนหน้านี้ไม่ผิด แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งกลับผิดเลย ทั้งๆที่คดีอาจจะดูเทาๆชาราโปวาโดนแบนทันทีถึง สิบห้า เดือน ซึ่งหลังจากนั้นก็คือจุดเริ่มของจุดจบ ชาราโปวากลับมาไม่เหมือนเดิม อันดับร่วงไปเกือบที่ สี่ร้อย แล้วก็เลิกเล่นอย่างเงียบๆในปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดนี้สอนเราอยู่ สอง อย่างครับ หนึ่ง ถ้าเรายังดูถูกกันเองแล้วก็บูชาต่างชาติ ไม่นำงบแล้วก็ไม่มอบความรู้ พัฒนาคนในชาติให้แกร่งขึ้น เราจะโดนเอาเปรียบ เราจะเสียเปรียบจนวันลูกวันหลานวันเหลนคุณตาย สอง ให้ทำไมข่าวเหล่านี้ไม่ค่อยเป็นข่าว ก็เพราะว่าสถานีข่าวมักเป็นของนักธุรกิจใหญ่ คนที่กล้าจะพูดความจริงก็ต้องพอมีเงินมีความรู้และก็มีความกล้า ซึ่งคนที่มีสามสิ่งนี้พร้อมกันมีน้อยมาก ในไทยที่ชัดๆก็มีคุณดนัย จอมขวัญ สุทธิชัย ฐาปนี แต่ไม่พอฮะ หากสื่อส่วนใหญ่ที่ยังต้องพึ่งสปอนเซอร์เนี่ย เท่ากับว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่สำคัญที่ถูกสั่งไม่ให้เล่น หรือถ้าเล่น ก็เป็นการเล่นแบบอ้อมๆไม่ตรงไปตรงมา คนที่ซวยก็คือประชาชนที่ถูกปิดบัง เพราะความจริงมักถูกฝัง คนไม่เล่นข่าว ปิดข่าวร้ายที่ทำลายสังคม กลับมีโอกาสที่จะรุ่ง แต่คนที่กล้ากลับไม่มีที่ที่จะยืนและก็ถูกข่มขู่ ดังนั้นหากใครต้องการความจริงจริงๆ ก็ต้องหาช่องทาง support เขา อย่างช่อง ChampJudPai เนี่ยก็ยังมีหลายเรื่องที่อยากเล่นนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง ChampJudPai ก็ติดต่อมา หรือจะช่วยเราผลิตคอนเทนต์ดีๆ Info is below ความจริงคล้ายศิลปะ คุณจะอินได้ไม่เต็มที่ ตราบใดที่คุณยังไม่เป็นอิสระทางการเงิน